อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกเจ้าพายุนะครับแห่งโคโลคาเซียนะครับ นั่นก็คือโคโลคาเซีย Tropical Storm นี่นะครับโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นพายุลูกเห็บนะครับเพื่อนๆดูสิ หน้ามันดำไปหมดเลยนะ เนี่ยทั้งสองใบเลยหน้าดำทั้งสองใบเลยนะครับแต่ตอนที่ซื้อมาเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วเนี่ย นะครับซื้อมาเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วเนี่ย หน้าเขายังออกเป็น Tropical Storm แบบของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะเพื่อนๆหน้าตรงเนี้ยจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับออกเหลืองๆหน่อยเนาะเป็นรูปตัว V ตรงเนี้ยนะหน้าใบตรงเนี้ยนะนะครับแล้วก็ใบข้างนอกก็จะออกเป็นสีดำๆเขียวๆเออนะครับ แต่นะครับตอนนี้นะครับหลังจากที่ เอามาอนุบาลได้หนึ่งเดือนนะครับเขาก็ทิ้งใบนะครับที่เป็น Tropical Storm ไปหนึ่งใบนะครับแล้วก็เขาก็ให้ใบที่สองมา ให้ใบที่สามมานะครับแล้วก็กำลังเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยหลอดใหม่นะครับ หลอดใหม่กำลังจะมาฉะนั้นแล้วเราก็ ไม่รีไม่รอแล้วเราก็จะมาปลูกนะครับลง ใน อ่างบัวของเรานะครับเหมือนเดิมนะครับเราเป็น เจ้าตำรับแห่งการปลูกอ่างบัวนะครับอ่างบัวนะครับเอาไปทำอะไรมาบ้างนะครับอ่างบัวเนี่ยรอบนี้ซื้อมาราคาแพงแพงนะครับเพื่อนๆจากใบละหนึ่งร้อยยี่สิบตอนนี้ขึ้นใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้ว ก็ด้วย ความอยากได้อยากใช้นะครับเจ้าอ่างบัวเราก็เลยจำเป็นจะต้องซื้อนะครับจะรอให้ราคามันลงก็ต้นไม้จะเหี่ยวจะเฉาไปเนาะไม่ได้ลงอ่างบัวสักทีนะก็เลยจำเป็นต้องซื้อนะครับอ่างบัวเราไปทำอะไรมาบ้างเนี่ยนะครับ Mister M ก็ไปเจาะรูนะครับใต้กระถางมานะครับมีคนถามอีกแล้วนะ ถามมาเยอะ นะแต่เราก็เต็มใจจะตอบนะครับเพื่อนๆเรายินดีมากที่จะตอบถามว่าถ้า เจาะด้านข้างนะครับตรงนี้ได้ไหมนะครับโดยที่ไม่เจาะใต้กระถางได้ไหมนะครับอ่าบอกได้เลยว่าทำได้นะครับเพื่อนๆทำได้ ถามว่าทำแล้วมันจะเกิดผลดีผลเสียยังไงนะเอาผลดีก่อนก็แล้วกันผลดีนะครับถ้าเราเจาะนะครับเจาะด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณใต้กระถางเนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่ในการเก็บน้ำเลยเนาะเขาจะเป็นพื้นที่ของในการเก็บน้ำทันทีนะครับฉะนั้นแล้ว ถ้าเวลาเราลดน้ำลงไปถ้าน้ำมันล้นออกรูบริเวณแถวๆนี้แสดงว่าน้ำมันมันน้ำมันเต็มใต้กระถางละนะครับแต่ถ้าเราลดไปแล้วน้ำมันยังไม่ออกรูเราก็สามารถที่จะลดต่อไปเรื่อยๆแต่นะครับข้อเสียของมันก็คือเราจะไม่ทราบได้เลยนะว่า น้ำที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับเน่าหรือไม่เน่านะครับถ้าน้ำเน่าเนี่ยจะส่งผลทำให้วัสดุปลูกของเราที่อยู่ข้างในเนี่ยเน่าไปด้วยเสียไปด้วยนะครับเราอาจจะอาจจะต้องรื้อใหม่ทำใหม่แต่ Mister M ก็เลยเลือกวิธีการเจาะใต้กระถางแบบนี้เอานะครับ แต่เจาะใต้กระถางแบบนี้ข้อเสียมันคืออะไร Mister M ก็ต้องไปซื้อกระมังมาเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับเพื่อเอามารองใต้อ่างบัวนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ถ้าเราใช้ กระมังเนี่ยครับเราก็ สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรครับสามารถที่จะ เปลี่ยนน้ำได้นะครับเช็คอาการได้นะครับเราจะรู้เลยว่าน้ำที่มันล้นออกจากอ่ากระบะเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นไหมมันเน่าไหมอะไรเงี้ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่า เราก็เปลี่ยนวัสดุวัสดุรองใต้กระถางสีเอออย่างนี้ก็ได้เนาะก็อาจจะเปลี่ยนเป็นโฟมนะครับหินภูเขาไฟ อ่าถ่านใช่ไหมครับถ่านหุงข้าวอะไรพวกเนี้ยนะครับก็ได้แทนแทนกาบมะพร้าวสับแต่ Mister M จะใช้ กาบมะพร้าวสับรองรองตูดเหมือนเดิมนะครับรองตูดเหมือนเดิมเนาะแล้วก็จะมาปลูกเป็น Tropical Storm ต้นนี้นะครับก่อนจะไปปลูกอ่าเราให้เพื่อนๆมาดูกันก่อนว่า Tropical Storm เนี่ยนะครับเขาเกิดมาจากการไฮบริดอะไรกับอะไรนะนี่นะครับมีการไปเก็บความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับไฮบริดกันระหว่าง Black Magic อ่านะครับ Black Magic เขามีอะไรครับใบดำ ก้านดำถูกต้องไหมครับ และ White Lava ครับแน่นะครับ White Lava ส่งผลอะไรครับส่งผลทำให้หน้าเขาเกิดเป็น เป็นลายลายลายเจ้าพายุหรือลาย storm ที่เป็นรูปตัว วี สีด่างขาวนั่นเองนะครับไม้ Tropical Storm ตัวนี้นะครับเป็นไม้ไฮบริดระหว่าง Black Magic กับ White Lava นะครับนะครับซึ่งถ้าจำไม่ผิดก็ อ่าเป็นเป็นคนต่างชาตินะเป็นชาวต่างชาติที่ที่ทำไฮบริดแต่จำประเทศไม่ได้แต่จำปีที่ไฮบริดได้ก็เป็นน่าจะปี สองพันสิบหก นะครับ สองพันสิบหก ที่เขาทำนะครับก็ เป็นผลทำให้เรามีต้นไม้ สวยๆอีกหนึ่งต้นในสายโคโลคาเซียนะครับและโคโลคาเซีย Tropical Storm นี้นะครับเขาเป็นไม้ ฟอร์มที่เป็นฟอร์มกอและเป็นฟอร์มทรงต่ำนะครับมีความสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนเท่านั้นประมาณนี้แต่เขาจะออกเป็นฟอร์มกอแบบลูกเขาจะให้แบบเอาเต็มๆเลยครับ เต็มกอไปหมดเลยมันจะดูแบบฟูๆสวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆเนาะก็ และที่สำคัญอ่ะช่วงนี้นะครับช่วงนี้ทำไม Tropical Storm นะครับหน้าเขาถึงดำนะครับ เขาไม่เกี่ยวกับช่วงหรือฤดูกาลเนาะ Tropical Storm มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับแนนซี่คล้ายๆกับ White Lava คล้ายๆกับอ่า ซันไลท์นะครับ Multi Sunlight นะครับ คือต้นต้นที่แยกจาก ต้นแม่เข้ามาเนี่ย ตอนแรกเขาก็จะจะให้ลายให้ด่างนะเหมือนแม่เขา หลังจากที่เราแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาอนุบาลนะครับร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาจะกลับคืนสู่การเป็นวัยเด็กนั่นก็คือเขาจะต้องเริ่มฟอร์มใหม่นะครับ เริ่มฟอร์มใหม่ หน้าใบเขาจะกลายเป็นสีดำหรืออ่าสีเขียวเข้มแบบเนี้ยนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ จนฟอร์มไม้เขาแก่เขาพร้อมจะให้ลูก เขาถึงจะเริ่มให้หน้านะครับ เริ่มให้หน้านะครับ ทั้งตัวแม่และตัวลูกนะนี่เป็นข้อมูลที่ Mister M ไปหามาว่า เอ๊ะทำไมหลังจากได้ใบแรกมานะครับ สวยงามเลย ใบที่สองขึ้นมา เขียวปิดดำปิดแบบนี้ ใบที่สามก็เขียวปิดดำปิดแบบนี้ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นก็เลยไปหาข้อมูลนึกว่าโดนหลอกมาซะแล้วที่จริงไม่ใช่นะครับ ข้อมูลนั่นก็คือไม้ต้องมีอายุก่อนนะครับ เขาถึงจะหน้าสวยนะนะครับ มาเอาละครับเรามา ผสมดินกันดีกว่า วันนี้เรามีนี่ เพื่อนๆเห็นไหม นี่คือ ดินหมักใบก้ามปูนะครับ ที่ Mister M ทำไว้นะครับ วันนี้ถึงเวลาที่เราจะเอาออกมาใช้นะครับ แต่ก็เอาแอบแอบมาใช้หลายรอบละหลายครั้งละ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดู เพราะว่าชอบเอามาโรยบริเวณหน้าอ่ากระถางของโคโลคาเซียนะครับ อ่ะวันนี้เราจะ ปลูกกันเลยนะเริ่มต้นจากการผสมดินนะครับ ผสมดิน วันนี้เรามีอะไรบ้างเนี่ยดินของเราเนี่ยนะเริ่มต้นจากการใส่ตัวนี้เลยนะครับ กาบมะพร้าวสับนะใส่เหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นสับกลางนะครับ มี เพอร์ไลท์นะครับเพอร์ไลท์เพิ่มช่องว่างนะครับ ระหว่างตัววัสดุปลูกนะครับ แล้วก็ดินปลูกนะ วันนี้เราจะใส่แค่หนึ่งถุง เพราะว่าเรามีดินปลูกใบก้ามปูอีกนะครับ ใส่หนึ่งถุงพอนะ เป็นดินปลูกแบบร่วนซุยนะครับ เจ้าเดิมเจ้าประจำนะครับ ส่วนผสมหลักก็จะเป็น แกบแดงแกบดำนะครับ อันนี้ไม่ใช้ละพอละแค่นี้ อ่ะ แล้วก็นี่เลยครับ นี่ดินหมักใบก้ามปูของเรานะครับ ใส่ลงไป นี่ครับโอ้โห ดู ดินหมักใบก้ามปูของเราครับ ตัวดินดำมากแล้วก็ใบก็ตอนนี้เริ่มดำละเริ่มจะย่อยสลายแล้วนะครับ เนี่ยเวลาเราจับดินแบบนี้นะครับมันจะมีความเย็นนะครับ มีความชื้นมีน้ำข้างในนี้นะครับ อ่ะผสมครับคนหน่อย แนะนำเลยนะเพื่อนๆนะว่า หากระบะใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ในการ ใช้ผสมนะครับ วัสดุปลูกแบบนี้ มันจะเร็วและง่ายนะครับ มันจะเร็วและง่ายกว่ามากๆเลยนะครับ อ่า โอเคแล้วครับ เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ไวไหมวันนี้เราเพิ่มนะครับ เพิ่มสูตรดินวัสดุปลูกเป็นดินหมักใบก้ามปูนะครับ อึ๊บ นะครับเราจะ เอาดินนะครับที่ผสมใส่ลงไป นะครับครึ่งหนึ่ง ของกระถางก่อนนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อย่างที่บอกว่าเราปลูก เราปลูกแบบแห้งนะครับเราต้อง อ่าใช้สตาร์เกิลจีนะครับ เพื่อป้องกันตัวหนอนตัวแมลง ที่อยู่ในดินปลูกด้วยนะครับเพราะว่าเรายังไม่เห็นนะ ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็โรย นะครับโรยลงไป อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ดินลงไปอีก เพื่อปิดหน้าสตาร์เกิลจีนะครับ อ่า หนึ่งช้อนพอนะครับ แล้วก็ ออสโมโคสตามสูตรอีกแล้วนะครับใส่ลงไป ออสโมโคสสูตรเสมอนะครับสิบสาม สิบสาม สิบสาม อ่าหนึ่งช้อนโต๊ะครับใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วย ดินอีกหนึ่ง ชุดนะครับเพื่อปิดออสโมโคส เอาละครับก็ มาใส่ต้นไม้ของเรา นั่นคือ Tropical Storm นะครับ นี่นะครับรากก็ออกมาแล้วนะครับ มาโอ้โห รากแอบเยอะนะครับเห็นไหม หนึ่งเดือนกับการอนุบาลนะครับ นะ ดูนะครับรากฝอยเต็มหมดเลยนะครับแล้วก็ เอาวางไว้เลยนะครับ วางไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ ต้องดูก่อนนะครับ ว่าตรงกลางหรือยังนะครับ อ่าประมาณนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ดินเลยครับตอนนี้ เราจะใส่ดินปลูกนะครับ ใส่ดินปลูกลงไปให้เสมอนะครับ ให้เสมอกับตัว ต้น Tropical Storm ของเรา นี่นะครับ พื้นที่อาจจะคับแคบหน่อยนะครับ ยิ่งปลูกก็ยิ่งแน่นนะครับเดี๋ยวต้องเอาไปไว้ที่สวนบ้างละ อ่านะครับใส่ดินให้เสมอนะครับให้เสมอต้นนะครับโอเคนะครับประมาณอย่างแบบนี้เลย อ่า อ่า ดินเหลือ วัสดุปลูกเหลือไม่ต้องเสียดายนะครับเก็บไว้ครับเดี๋ยวเรา รดน้ำเราเติม น้ำลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะยุบไปนะครับเราก็สามารถที่จะ เติม ดินวัสดุปลูกของเราลงไปได้อีกนะครับต่อไป สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนั่นก็คือ น้ำอมฤตนะครับ น้ำประมาณ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะครับ ใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะ น้ำยาเร่งรากนะครับ หนึ่งช้อนชาอ้าวหมดอีกแล้วนะครับ ไตรโคเดอร์มา หนึ่งช้อนชา อ่า แล้วก็คนนะครับ โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนาะ หายใจไม่ทั่วท้องเลยเพราะว่า ปิดแมสนะครับอย่าลืมว่าเวลาเราผสมดินพวกนี้โดยเฉพาะที่มีกากมะพร้าวสับแล้วก็เพอร์ไลท์เนี่ย ค่อนข้างจะอันตรายนะครับใส่แมสด้วยนะครับราดบริเวณปลายรากนะครับ เมื่อกี้ที่เราเอาวางเอาต้นไม้วางลงไปเราจะจำได้ว่า ตรงปลายรากอยู่ตรงไหนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหวันนี้นี่แบบสูตรจัดเต็มเพื่อนๆเราก็จะมาใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ ประมาณ หนึ่งกำมือนะครับหนึ่งกำมือนะครับใส่รอบๆรอบข้างนอกนะครับอย่าใส่ชิดโคนต้นแบบนี้เพราะว่าตอนนี้นะครับน้องเขากำลังที่จะเตรียมตัวในการที่จะแตกรากเนาะ เพิ่มเติมได้นิดหน่อยนะครับ ใส่ด้านนอกแบบนี้นะครับเป็นการเตรียมดินเนาะเป็นการเตรียมดินเตรียมปุ๋ยนะครับ อ่ะต่อไปก็ เป็นการรดน้ำนะครับ อ่ะ เรามารดน้ำกันนะครับก็ เราจะรดน้ำนะครับจนกว่านะเพื่อนๆจนกว่า น้ำเขาจะ ล้นออกใต้กระมังเพื่อนๆเห็นกระมังไหมเนี่ยตอนนี้ อ่านะครับเราจะเติมน้ำเนาะรดน้ำเขาไปเรื่อยๆนะครับช้าๆเบาๆทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆนะครับ จน น้ำล้นใต้กระมังนะครับแล้วค่อยหยุดนะครับก็เดี๋ยว เรารดน้ำจะใช้เวลานานมากนะเพื่อนๆเอาอย่างนี้นะบอกเทคนิคว่าอย่างนี้นะครับ เอาละครับก็สุดท้ายท้ายสุดเทคนิค และวิธีการเลี้ยงต้นนี้นะครับคือโคโลคาเซียทรอปิคอลสตอมเนี่ยนะครับที่ศึกษามา สำคัญที่สุดต้นนี้เขาไม่ชอบแดดร้อยฝนร้อยนะครับจำไว้เลยนะครับ ทรอปิคอลสตอมไม่ชอบแดดร้อยฝนร้อยนะครับเขาชอบอยู่ในที่แสงส่องถึงและมีร่มรำไรเท่านั้นนะครับฟอร์มเขาถึงจะสูงเป็นพิเศษก็คือประมาณ สี่สิบเซนแต่ห้าสิบเซนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยรับรองว่า เขาจะสูงไม่เกิน สามสิบ เซนครับ ฉะนั้นแล้วถ้าอยากได้ฟอร์มแบบไหนก็เลี้ยงแบบนั้น แต่แนะนำว่าเลี้ยงในที่ลำไรแดดส่องถึงก็พอนะครับ เอาละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับ กับวันนี้พาเพื่อนๆมาปลูกโคโลคาเซียทรอปิคอลสตอมกับข้อมูลทั้งหมดที่มอบให้กับเพื่อนๆครับ ลาไปก่อนครับ